สวัสดีค่ะ อยู่กับไอซ์นะคะ และรายการสยามเช็คอินค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเปิดประสบการณ์ Trend Experience at ICONSIAM กันค่ะ แน่นอนว่าอะไรที่กำลังฮิตนะคะ รายการสยามเช็คอินของเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ และถ้าพูดถึงเทรนด์ใหม่ของคนรักสุขภาพในประเทศไทยนะคะ Athleisure นะคะ เสื้อผ้าที่ผสมผสานกันระหว่างสปอร์ตกับความเป็นแฟชั่นนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ลำลองนะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆ แล้วตอนนี้ไอซ์ก็อยู่ที่ On Store Bangkok นะคะ ใจกลาง ICONSIAM เลยต้องบอกว่าเป็นสาขาแรกอย่างเป็นทางการนะคะของ On ในประเทศไทยนะคะ เราจะพาไปส่องแต่ละรุ่นกันและแอบบอกว่าราคาดีมากค่ะ On Store Bangkok จากสวิตเซอร์แลนด์สู่ ICONSIAM แลนด์มาร์คใหม่ของสายสปอร์ตและสาย active ที่มองหา sportswear ซึ่งตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตอย่างคล่องตัว บนพื้นที่กว่า แปดร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร ภายใต้คอนเซปต์ Dream On ถ่ายทอดพลังการเคลื่อนไหวและนวัตกรรมเต็มรูปแบบเลยค่ะ ใครตามหารุ่นไหนกันอยู่เขามีทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นฮิตๆที่นี่ก็มีหมด ภายในร้านยังแบ่งออกเป็น สี่ โซนหลักที่ครบทุกสไตล์สำหรับสายรักสุขภาพ ที่เราอยู่ก็คือโซน performance running นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีรุ่นฮิตๆมากมายเป็นรองเท้าวิ่งประสิทธิภาพสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Cloud Monster หรือว่าที่ไอซ์ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น Cloud Super Max นะคะ และในโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ performance training นะคะ ที่นี่ก็ยังมีนี่ collection พิเศษที่ collab กับ Zendaya โดยเฉพาะนะคะที่นี่เลย และโซนที่ไอยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน performance all day ค่ะ ก็จะเป็นทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้านะคะ ที่สามารถใส่ได้สบายๆทั้งวันเลย และตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซน performance tennis and kids นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาเทนนิสนะคะ แล้วก็จะมีของเด็กๆด้วยนะคะ และอันนี้นะคะก็คือออกแบบจากนักเทนนิสชื่อดังนะคะ ก็คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์นั่นเอง On Store ยังมุ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนนักวิ่ง ผ่านกิจกรรมประจำสัปดาห์ และเวิร์กช็อปสร้างแรงบันดาลใจโดย On Store Bangkok ICONSIAM ใครเป็นสาวกของ On ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่ชั้นหนึ่ง ICONSIAM เท่านั้นค่ะ ถึงเวลานะคะ เปลี่ยนมาเป็นลุคสวยๆ แบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆกัน แต่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะไอซ์ก็จะพามาช็อปกันต่อเลยนะคะ ที่โซน ICONLUXE นะคะ กับร้าน Club ยี่สิบเอ็ด ที่ ICONSIAM ค่ะ Club ยี่สิบเอ็ด ถือเป็นผู้นำด้านแฟชั่น multi-brand luxury ของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียค่ะ การเปิด store แห่งใหม่นี้ไม่เพียงตอกย้ำความเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกของ ICONSIAM แต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของแฟชั่น retail ที่ทันสมัยและแตกต่างด้วยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่ store ธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ที่ผสมผสานทั้งศิลปะแฟชั่นและอัตลักษณ์เข้าด้วยกันค่ะ ด้วยงาน Installation และแพลตฟอร์มที่จัดเรียงใหม่ทั้งหมด จนกลายเป็นคอนเซปต์ Gender Fluid ให้ทุกคนได้แสดงสไตล์ของตัวเองได้อย่างไร้ขอบเขต รวบรวมแบรนด์ดังระดับโลกเอาไว้มากมายค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของฝั่งผู้ชายนะคะ มาเติมเต็มทุกแรงบันดาลใจนะคะ จากแบรนด์แฟชั่นชั้นนำทั่วทุกมุมโลกเลยสำหรับผู้ที่หลงใหลในแฟชั่นนะคะ มาได้แล้ววันนี้ค่ะที่ Club ยี่สิบเอ็ด ICONSIAM โซน ICONLUXE ชั้นหนึ่งนะคะ และนี่ค่ะคือน้องมอลลี่ในชุดไทยนะคะ ผลงานของคุณเคนนี่หว่องนะคะ ตั้งอยู่ที่ Pop Mart Global Landmark Store ค่ะ สายอาร์ตทอยหรือแฟน Pop Mart ตัวจริงบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะตอนนี้ ICONSIAM ร่วมกับ Pop Mart ได้เนรมิตพื้นที่ชั้น เจ็ด ให้กลายเป็นโลกแห่งจินตนาการกับ Pop Mart Global Landmark Store แห่งแรกในไทยที่ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทย และความแฟนตาซีได้อย่างลงตัว ติดริมโค้งน้ำเจ้าพระยาสุดสวยเลยค่ะ มีไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Molly Thailand Landmark Store Limited Big Figure ขนาดสูงกว่า สี่ เมตร โดยได้รับแรงบันดาลใจจากประสบการณ์การท่องเที่ยวเมืองไทยของคุณเคนนี่วอง ผู้สร้างตุ๊กตามอลลี่ ประติมากรรมมอลลี่ในชุดไทยจักรีสุดอ่อนช้อย พร้อม iconic character ยอดนิยมอีกมากมายที่เรียงรายรอต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นค่ะ Pop Mart Global Landmark Store ยิ่งใหญ่สมชื่อกับความเป็นแลนด์มาร์คมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีถึง สอง ชั้นด้วยกันค่ะ กว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ตารางเมตร ผสมผสานวัฒนธรรมไทย ความทันสมัย และความแฟนตาซีไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ภายใต้แนวคิด Light Up Passion and Bring Joy ค่ะ และเมื่อเข้ามาที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีเมกะโซนขนาดใหญ่ที่มี Molly Big Figure นะคะ แล้วก็ The Monsters Big Figure นะคะ เป็นมุมสุดฮิตให้ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็ยังมีโซนกล่องสุ่ม แล้วก็สินค้าที่เป็น rare item ที่เป็น exclusive เฉพาะที่ ICONSIAM เท่านั้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าทั้งเป็นสาขาใหญ่แล้วก็สาขาใหม่มากๆ พลาดไม่ได้เลยค่ะ นอกจากที่นี่นะคะ ที่เขามีสินค้า Exclusive Collection หรือว่า Limited Edition แล้วนะคะ ที่นี่เขายังมี Pop Mart Cafe ตั้งอยู่ในร้านเลยนะคะ ในร้าน Pop Mart ซึ่งเขาจะอยู่ชั้น สอง นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ต้องบอกว่ามีเมนูเยอะแยะมากมาย ซึ่งเมนูเนี่ยเขารังสรรค์ขึ้นมาจากคาแรคเตอร์ต่างๆของแบรนด์ด้วยค่ะ เฮ้และที่ไอนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องของโซน วี ไอ พี นั่นเองค่ะ เขาถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถูกออกแบบมานะคะ มีความแบบอบอุ่นในโทน soft luxury นะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมๆของ cotton berry เบาๆนะคะ ก็คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนี่เลย ลาบูบูมาการองนั่นเองค่ะ ที่นี่อลังการมากจนไอยังต้องกรี๊ดเลยค่ะ เพราะว่านอกจากความพิเศษของเขาแล้วนะคะ ที่นี่ยังมี rare item ที่เป็น exclusive เฉพาะที่ ICONSIAM เท่านั้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายแบบรัก art toy ทั้งใจเนี่ยพลาดไม่ได้ต้องมาที่ Pop Mart Global Landmark Store ชั้น เจ็ด ICONSIAM เท่านั้นเลยค่ะ
ช่วง Hot Item
ช่วง Hot Item ในวันนี้พาสาวๆ มาช็อปชุดใหม่กันที่ Pomelo Flagship ICONSIAM ครั้งแรกกับ Flagship Store ที่สมบูรณ์ที่สุดของ Pomelo บนพื้นที่ชั้น สอง ที่จัดเต็มแฟชั่นทุกคอลเลกชันให้เลือกกันครบทุกสไตล์เลยค่ะ Flagship Store ใหม่นี้ยังออกแบบด้วยบรรยากาศโมเดิร์นและ feminine ผสมกันอย่างลงตัวสุดๆ ที่สำคัญยังมีระบบไฟ เจ็ด เฉดสีที่ช่วยเติมเต็มลุคของเราให้สวยเป๊ะทุกมุม นอกจากนี้นะคะยังมีโซนแว่นตาและกระเป๋า ที่จัดวางบนเคาน์เตอร์ให้อารมณ์เหมือน walk-in closet มาเลือกไอเทมที่ใช่สำหรับทุกโอกาส แล้ว enjoy ไปกับแฟชั่นในแบบของคุณที่ Pomelo Flagship ชั้น สอง ICONSIAM ได้แล้ววันนี้ค่ะ
ช่วง Tasty Time
ถึงเวลาของช่วง Tasty Time กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะไอซ์จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ความอร่อยแบบ casual นะคะ ที่ทั้งเหนือชั้นแล้วก็เข้าถึงง่ายได้ทุกวันเลยค่ะ นี่คือ Blue by Alain Ducasse ที่ทุกคนคุ้นชื่อกันในฐานะร้านอาหารฝรั่งเศส Fine Dining ดีกรีมิชลิน หนึ่ง ดาวนะคะ แต่ครั้งนี้พิเศษกว่า เพราะเขาเปิด Casual All Day Dining สำหรับใครที่อยากลิ้มรสความประณีตสไตล์ฝรั่งเศสในบรรยากาศสบายๆ แต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพค่ะ
อันนี้จะมีม็อกเทลนะครับ ชื่อว่าทามารีน่าครับ base จะเป็นน้ำสับปะรดนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของ Tamarina syrup ครับ อันนี้จะเป็น Jambon Beurre นะครับ ขนมปังจะเป็นขนมปังบาเก็ตนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีส่วนผสมของ Comté cheese ครับ layer กับ Paris ham ครับ แล้วก็มีผักสลัดครับ ทานคู่กับ potato chip นะครับ อันนี้จะเป็น Sunny Croq Salmon Cream Cheese and Dill นะครับ ด้านในก็จะมีส่วนผสมของ smoked salmon ครับ ตัวซอสครับจะเป็น béchamel ครับ จะมีส่วนผสมของนมกับเนยครับ แล้วก็ทานคู่กับ mixed salad นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น Sunny Croq Vegetable Cheese ครับ ขนมปังจะเป็น ciabatta นะครับ ด้านในก็จะมีส่วนผสมของ eggplant ครับ cucumber slice ครับ tomato แล้วก็มีซอสเพสโต้ครับ layer กับชีสครับ ทานคู่กับผักสลัดเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้จะเป็น Truffle and Ham Coquillette นะครับ ตัวซอสจะเป็น pork jus นะครับ แล้วก็เส้นเป็น coquillette นะครับ ด้านในก็จะมีเป็น Comté cheese ครับ Paris ham แล้วก็มีส่วนของผสมของ truffle ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
Enjoy ครับ
หอมทรัฟเฟิลมาก
ขออนุญาตแนะนำเป็นของหวานนะครับ จะเริ่มจาก profiterole นะครับ ตัว puff pastry จะเป็นแป้งชูนะครับ ด้านในจะมีเป็นวานิลาไอศครีมครับ ตรงกลางครับจะเป็นวานิลาครีมครับ มีโกโก้ nib แล้วก็cocoa powder นะครับ
อืม
ช็อกโกแลตอันนี้จะเป็น dark chocolate นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก Manufacture of Alain Ducasse นะครับ จะนำเข้าจากปารีสฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
เมนูต่อมาครับจะเป็น young coconut cake นะครับ ด้านล่างครับจะมีเป็น dark chocolate ครับ มี coconut mousse ครับ แล้วก็ coconut flake ด้านบนจะเป็น lime zest นะครับ อันนี้จะเป็น fresh vanilla cream นะครับ จะตามด้วยช็อกโกแลตครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก
ค่ะ
Manufacture of Alain Ducasse นะครับ
ว้าว
ที่นำเข้าจากปารีสฝรั่งเศสนะครับ
สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์ Casual All Day Dining สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ต้องมาลองที่นี่เลยค่ะ ที่ร้าน Blue by Alain Ducasse ICONSIAM ชั้น หนึ่ง ค่ะ และนี่แหละค่ะ คือ Trend Experience at ICONSIAM นะคะ ที่รวมทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านแฟชั่น สปอร์ต ไลฟ์สไตล์ หรือว่าเป็นอาหารอร่อยๆ แบบนี้นะคะ ครบไว้ในที่เดียวเลย เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่แลนด์มาร์ค แต่ว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสยามเช็คอินเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ